สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับมาอีกครั้งนะครับ กับรายการ talk กับหมอ EP 5 วันนี้นะครับเป็นเรื่องน่ายินดีมากๆนะครับ ที่โรงพยาบาลของเรานะครับ มีการขยายตัว แล้วก็มีการรับพนักงานใหม่ๆ เพิ่มมากมายนะครับ และในพนักงานทั้งหลายที่เรารับมานะครับทำให้ตอนนี้ผมมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งนะครับ ที่เรียนจบจากประเทศเกาหลีเหมือนกับผมเลยนะครับ ก็เลยว่าจะชวนเขาเนี่ยมาเปิดชมรมศิษย์เก่าเกาหลีประจำ Masterpiece กันนะครับ จะเป็นใครนั้นเราไปชมกันเลยครับ
안녕하세요 ค่ะ
สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะก็คือชื่อทีมนะคะจบปริญญาโทจากประเทศเกาหลีใต้ค่ะแล้วก็เคยทำงานที่โรงพยาบาลศัลยกรรมที่นู่นใช่แล้วก็ตอนนี้เรียนจบแล้วก็เลยกลับมาที่ไทยค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นผู้ดูแลโปรเจกต์ของแผนกโครงหน้าโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซค่ะ
ก็คือดูแลเรื่องโครงหน้าของเรานี่เองนะครับเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นยังไงมายังไงถึงได้แบบไปอยู่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับเรามาแชร์กันนิดนึงวันนี้
ใช่ค่ะ อ๋อได้เลยค่ะก็คือตอนแรกทีมสนใจภาษาเกาหลีอยู่แล้วค่ะปริญญาตรีเรียนอักษรศาสตร์เอกภาษาเกาหลีค่ะแล้วทีนี้เราก็เลยอยากที่จะไปต่อที่ประเทศเกาหลีใต้แต่ว่าเลือกเป็นการค้าระหว่างประเทศแทนในส่วนของปริญญาโทใช่แต่ว่าตอนนั้นน่ะรู้สึกว่ายังอยากที่จะทำงานในโรงพยาบาลศัลยกรรมเพราะว่าแบบว่ามันเป็นความฝันของเด็กเอกเกาหลีทุกคนที่อยากที่จะเข้าไปเป็นล่ามเพราะว่าการล่ามโรงพยาบาลศัลยกรรมมันคือล่ามที่แบบยากที่สุดสำหรับเด็กเอกเกาหลีแล้ว
อืม อืม
ทำให้ตอนนั้นน่ะทีมก็เลยได้รับโอกาสพิเศษก็เลยได้เข้าไปที่โรงพยาบาล
อ๋อ
ใช่แล้วพอได้เข้าไปปุ๊บก็แบบชอบแบบเห็นแบบความเปลี่ยนแปลงของคนไข้แล้วเรารู้สึกแบบภูมิใจค่ะก็เลยอยากทำด้านนี้อยู่ก็เลยกลับมาทำที่ Masterpiece ค่ะ
อื
ใช่แต่ทีมก็ได้ข่าวมาว่าคุณหมอจบจากเกาหลีใต้เหมือนกันปะคะ
ม ใช่ใช่ใช่เกาหลีใต้ใช่ครับ
อ๋อจริงเหรอคะอ๋องั้นคุณหมอก็พูดภาษาเกาหลีได้
ผมได้แต่สั่งกาแฟ
ได้เหรอไปยังไงคะ
ใช่ <laughs> กาแฟจิเตโย
ก็ไปดูสิ
ใช่ใช่ก็ผมของผมเนี่ยของแชร์ของผมมั้งผมเนี่ยก็เรียนในเมืองไทยนี่แหละนะฮะแล้วก็มันจะมีเฉพาะทางอันหนึ่งเป็นเฉพาะทางด้านการผ่าตัดขากรรไกรแล้วก็ข้อต่อขากรรไกรที่ในเมืองไทยไม่มีสอน ก็เลยจำเป็นจะต้องไปเรียนต่อต่างประเทศทีนี้เนี่ยก็ดูไว้หลายที่เหมือนกันเพียงแต่ว่าไปประทับใจที่ประเทศเกาหลีเพราะว่าเอาตรงๆเลยนะข้าวฟรีฮะ
อืม ชอบฟรีเหรอคะ
ผ่าเสร็จมีข้าวฟรีกาแฟฟรีตลอดทาง
โอ
ก็เลย้ไปเรียนที่เกาหลี
เกาหลี
พูดเล่นครับจริงๆก็คือก็อาจารย์ที่นั่นสอนค่อนข้างดีแล้วก็
อ๋อ
friendly เราเป็นคนไทยไปแล้วก็ลักษณะของกระดูกเรารู้กันอยู่แล้วว่ากระดูกฝรั่งกระดูกคนเอเชียเนี่ยแตกต่างกันเพราะฉะนั้นการที่เราไปที่นู่นเนี่ยมันก็จะเห็นอะไรที่มันชัดเจนกว่าแล้วก็กลับมาประยุกต์ใช้ที่เมืองไทยได้มากกว่านะฮะ
อื ม
ของคุณทีมนี่ไปกี่ปีครับเนี่ย
ของทีมอยู่3 ปีค่ะ
อยู่3 ปีรวมเรียนกับทำงานใช่ไหมครับโอ้ยก็พูดเกาหลีฉ่ำเลย
ใช่ ใช่ค่ะ เออไม่ชอบอ่ะนิดนึง
อ๋อไม่นี่แหละครับ
ใช่ อืมแล้วนี่คือจากประสบการณ์ที่คุณหมอเรียนแพทย์ทั้งที่ไทยใช่ไหมคะแล้วก็ที่เกาหลีเนี่ยความแตกต่างคุณหมอรู้สึกว่ามันแตกต่างยังไงคะ
อืม แพทย์ไทยกับแพทย์เกาหลีใช่ไหมครับ สิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือผมว่าวัฒนธรรมต่างกัน
อืม
วัฒนธรรมของเกาหลีเรารู้อยู่แล้วว่าเขาแบบเป็นวัฒนธรรมการทำงานอะการวิ่งอะไรเงี้ยวิ่งวิ่งวิ่งตลอดเวลาปาริปารีอะไรเงี้ย
อ่ะไปรีไปรีใช่
อ่าคือแบบทำอะไรต้องเร็วอะไรเงี้ยครับก็จะแตกต่างจากไทยนิดนึงตรงที่ไทยเนี่ยจะมีความช้ามากกว่าแต่โดยรวมเนี่ยคือสุดท้ายผมคิดว่าผลสุดท้ายอะ ของคนไทยมันทำช้าช้าช้าไปเรื่อยแต่สุดท้ายเราทำแบบเป็นเส้นตรงบางทีของเกาหลีเนี่ยรีบก็จริงแต่ว่าบางทีอ้อมไปนิดนึงอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันในบางอย่างเหมือนกันนะครับแต่หลายอย่างก็เป็นเราก็เรียนรู้จากเขาได้เยอะนะเพราะเทคโนโลยีอันนี้สำคัญเลยการให้ความสำคัญกับทางการแพทย์อะไรเงี้ยเขาค่อนข้างดีแล้วก็
อืม อืม
งานวิจัยพวกนี้เราได้เรียนรู้จากเขาค่อนข้างเยอะนะครับใช่ครับแล้วก็อาหารอร่อยสำคัญ
อืม อาหารอร่อยโอ้จริงเหรอคะปกติชอบทานอะไรคะ
ผมชอบกินจอนนะ
อ๋อชอบกินจอนอื
ใช่ใช่กับมักกะลี
ม กับมักโกลี <gasps> คุณหมอเราต้องมาโกงกันสักหน่อยแล้ว แอนจีชอบมักโกลีมากเหมือนกันค่ะ
ใช่ใช่ผมว่ามันเป็นลักษณะที่แบบเราไม่ต้องคิดอะไรมากเช่นประจำวันนี้ต้องกินอันนี้ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ต้องกินอันนั้น
อืม อ
มันจะดูแบืบทุกอย่างเป็นเส้นตรงไปหมดอะว่าสมมติว่าผมชอบเดินป่าถูกไหมฮะไปปีนเขาของปีนเขาเสร็จลงจากเขาก็คือต้องกินจอนกับมักกะลีอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบวัฒนธรรมแล้วทางตอนเรียนภาษาอะไรพวกนี้มีวัฒนธรรมที่มันพิเศษกว่าทางอื่นไหมนะ
ม ค่ะ อื ม วัฒนธรรมเป็นพิเศษถ้าตอนเรียนภาษาหรือตอนปริญญาโทค่ะ
ตอนปริญญาโทอะไรเงี้ย
ถ้าตอนปริญญาโททีมเรียนเป็นแบบ global student ค่ะดังนั้นมันก็เลยจะค่อนข้างผสมผสานจะไม่ค่อยได้เจอกับคนเกาหลีมาก
อืม อ่า
แต่ว่าก่อนหน้าที่ทีมจะเรียนปริญญาโททีมเรียนเป็นแบบว่าคอร์สภาษาเกาหลีของมหาวิทยาลัยนั่นแหละ
อืม อืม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 
ใช่ค่ะซึ่งก็ได้เจอกับก็เจอต่างชาติอีกอยู่ดี อืมแต่ว่าได้มามีประสบการณ์วัฒนธรรมเกี่ยวกับของเกาหลีคือตอนทำงานที่โรงพยาบาลศัลยกรรม
อืม อ่า
ใช่ อันนั้นคือได้เจอแบบเกาหลีจริงค่ะแบบเป็นวัฒนธรรมไปรีบไปรีบเหมือนกันทุกคนแบบเร่งรีบมากคุณหมอก็เร่งรีบมาก
อ่าอ่าอ่า
ใช่แต่ว่าแบบความรู้เขาเป๊ะจริงค่ะ
อ่าใช่ใช่
ใช่เขาใส่ใจคนไข้เหมือนกันอืม
อืมอืมแล้วรู้สึกว่าการดูแลคนไข้แตกต่างกันไหมจากของเราเนี่ยครับอันนี้ผมเดี๋ยวผมเล่าของ base เรื่องการรับคนไข้ที่เกาหลีของผมก่อนของผมเนี่ยเรียนในโรงเรียนแพทย์โรงเรียนแพทย์ลักษณะแตกต่างกันของโรงเรียนแพทย์กับโรงพยาบาลศัลยกรรมก็คือเอาหลักๆเลยก็คือโรงเรียนแพทย์เนี่ยจะเป็น professor ทำเพราะฉะนั้นอาจารย์เป็นศาสตราจารย์ทำงั้นศาสตราจารย์ทำเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ย gap จะสูง
อืม
เช่นสมมติว่าทำที่โรงพยาบาลศัลยกรรมสัก100 บาททำที่โรงเรียนแพทย์อาจจะ500 บาทอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น gap ด้านราคาจะสูงเพราะฉะนั้นส่วนมากคนไข้ที่จะทำศัลยกรรมเนี่ยก็จะเข้าโรงพยาบาลศัลยกรรมก่อนแล้วถ้าเกิดเคสที่มันยากจริงๆมีปัญหาจริงเขาถึงส่งมาที่โรงพยาบาลวัน professor ผมก็จะรับเฉพาะเคสที่มีปัญหาแล้วจากที่อื่นเราก็จะไม่ได้เจอเคสที่เป็นตรงไปตรงมา
อืม โอ้งั้นคุณหมอก็รับเคสยากตั้งแต่เรียนเลยใช่ไหมคะ
เรียกว่าได้ประสบการณ์ตอนนั้นดีกว่าเพราะว่าเป็นเคสยากที่ระดับที่เป็น
ได้ประสบ
professor ทำเนี่ยเราก็จะได้เข้าไปช่วยเข้าไปดูเป็นหลักอะไรเงี้ยครับ
อื
ใช
ม่ โอ้ จัง
แล้วถ้าที่โรงพยาบาลนี่คนไข้จะเป็นไงบ้างครับก็ต้องเจอทั้งคนไทยคนเกาหลีเลย
ใช่ค่ะของเราก็คือเจอทั้งคนไทยและคนเกาหลีแต่ว่าทีมจะดูแลแผนกทีมคนไทยมากกว่าใช่ก็จะเห็นคนเกาหลีเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยค่ะใช่เขาก็จะคุณหมอที่นั่นจะค่อนข้างที่จะ
อืม
ให้รายละเอียดก็จริงแต่ว่าจะแบบว่าให้คำปรึกษาค่อนข้างที่จะกระชับแต่ถ้าสมมติว่าอย่างทีมเป็นคนไทยเนี่ยคนไทยไปจะค่อนข้างละเอียดเนาะเราแบบเราอยากรู้ว่าไอ้นั่นลดได้ไหมคะอันนี้ลดได้ไหมคะอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอคุณหมอก็คุณหมอก็แบบปรึกษาแบบโอ้โหละเอียดมากคนไข้แบบถามอะไรไปคุณหมอแบบตอบได้หมดไม่มีการแบบไม่เร่งรีบให้คนไข้อะค่ะ
อ่า
ใช่ที่รู้สึกว่าข้อแตกต่างนี้ก็คือแบบการ
อ่า
consult ที่แตกต่างกันที่แบบของเราคือตามใจคนไข้เลยของเขาก็ตามใจแต่ว่าเขาจะค่อยกระชับหน่อย
อ่า อืมอืมอืม
อืมใช่ค่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าเราอาจจะของผมอาจจะอยู่ในห้องผ่าตัดนานก็ไม่ค่อยได้คุยกับใครอะเจอคนไข้ก็เลยได้คุยกันเยอะนิดนึง
ไม่รู้ อื
นะครับ
ม ค่ะคุณหมอแล้วความแตกต่างค่ะคุณหมอตอนที่คุณหมอ consult ให้กับคนไข้ที่มาที่มาสเตอร์พีซเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวทีมจะลองแชร์ความที่รู้สึกตอนที่ทีมแบบ
อืม
consult กับตอนอยู่เกาหลี
ของผมนะครับถ้าเกิดเทียบความแตกต่างกันระหว่างคนไข้คนไทยนะฮะที่ Masterpiece ตรงนี้กับคนไข้ที่เกาหลีไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนเกาหลีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราแตกต่างที่สุดเลยนะผมจะยกข้อแตกต่างที่สุดเลยคือทำที่เนี่ยผมจะสบายใจกว่า
อืม
เพราะเรามั่นใจว่าคนไข้เนี่ยกลับมาดูอาการกับเราได้กลับมาติดตามอาการได้ตลอดอย่างเช่นเราทำบางอย่างเราอธิบายเขาไปว่าเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์อันนี้ขึ้นโอกาสเกิดสักเท่านี้เปอร์เซ็นต์ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดหรือไม่เกิดแต่หลังจากทำเสร็จเราอธิบายเขาไปแล้วเนี่ยเราก็อยากรู้ว่าผลลัพธ์การรักษาเป็นยังไงซึ่งมันจะแตกต่างจากเคสคนไทยที่ผมทำที่นู่นเจอที่นู่น
อืม
ซึ่งหลังจากเราทำเสร็จเนี่ยส่วนมากคนไข้เนี่ยจะกลับประเทศตัวเองกลับไทยอะไรเงี้ยนะหรือว่าถ้าเป็นคนจีนก็กลับประเทศจีนอย่างเงี้ยแล้วเรามักจะไม่ทราบผลการรักษาเลยไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรตามมาหรือเปล่า
อืม
รวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งคือกำแพงด้านภาษาที่ คนไทยจะเจอเวลาไปทำการผ่าตัดที่เกาหลี อันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างสำคัญทำให้แบบบางทีเขาอาจจะไม่ได้กล้าถามได้ครบอะไรเงี้ยครับอันนี้ในแง่ของหมอนะครับแล้วในแง่ของคุณทีมมีอะไรเสริมไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ มีเลยค่ะคุณหมอที่คุณหมอพูดนี่คือตรงมากเลยค่ะอย่างเช่นกำแพงภาษาอย่างเช่นตอนนั้นคือเขาต้องจ้างล่ามใช่ไหมคะก็คือทีมเป็นล่ามแต่คือสิ่งที่แบบคนไทยสงสัยอะเราไม่สามเขาเรียกว่าอะไรนะคือคนไข้ไม่สามารถที่จะคุยกับคุณหมอโดยตรงต้องผ่านเราแล้วเขาก็จะมีเวลาที่แบบกำชับว่าแบบเอ้ยอย่าเพิ่งเกินเท่านี้เท่านี้นะอะไรเงี้ยทำให้บางครั้งคนไข้รู้สึกเกรงใจว่าเอ้ยเราไม่ควรถามคุณหมอนะหรือเราควรจะถามดีเพราะเขารู้สึกว่าเดี๋ยวแบบพูดอะไรไปเยอะก็คุณหมอจะไม่เข้าใจ
อืม อื
ประมาณนี้ค่ะส่วนคนไข้ที่ไปที่นู่นเขาต้องการโครงหน้าเกาหลีเขาก็เลยบินไปเกาหลี
ม อืมอืมอืม
แต่ก็มีน้อยเคสนะคะที่แบบคนไทย บินไปเกาหลีแต่ต้องการโครงหน้าแบบสไตล์ฝรั่ง
อืม
อืมใช่แต่ว่าตอนที่ทีมมาทำที่มาสเตอร์พีซเนี่ยทีมรู้สึกว่าว้าวที่นี่มีทั้งโครงหน้าไทยโครงหน้าเกาหลีแล้วเราจะบินไปเกาหลีทำไม
อ่า
อ่าใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ใช่เมื่อ2 สัปดาห์แล้วผมไปประชุมมาเป็นอาจารย์จากเกาหลีเนี่ยก็มาพูดหลายๆคนนะเรื่องอาจารย์จากคนไทยด้วยเนี่ยเขามีงานจัดประชุมเอเชียแปซิฟิกขึ้นซึ่งผมมองว่าเครื่องมือแทบไม่ต่างกันละในไทยกับในเกาหลีตอนนี้ใช้เครื่องมือค่อนข้างเหมือนกันค่อนข้างเป๊ะละเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นจุดได้เปรียบจุดหนึ่งที่เราอาจจะเปรียบเทียบกันได้ระหว่างไทยกับเกาหลีนะครับแล้วในส่วนของเคสประทับใจ
อืม อ่า อืม อ๋อเคสประทับใจ
มีประทับใจเคสไหนบ้างไหมครับที่เคยดูแลมาอะไรอย่างนี้
อ๋อมีค่ะของทีมก็คือเป็นเคสแรกที่ทีมดูแลเลยมีโครงหน้าสามจุดแบบจุดโหนกตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมคะคนไข้ค่อนข้างแบบมี case story ตอนวัยเยาว์แล้วก็โดนบูลลี่จากเพื่อนแล้วเขา
อืม
ท่านนั้นอยู่ที่อีสานมั้งคะแล้วเขาค่อนข้างตัวนี้ใหญ่มากแล้วก็แบบเดินมาปรึกษาด้วยความแบบความหวังกับคุณหมอแบบคุณหมอคะหนูแบบหนูไม่ไหวแล้วหนูโดนบูลลี่แบบไม่กล้าไปไหนเลยแบบผมก็ไม่กล้าตัดไม่กล้ารวบก็คือต้องปล่อยผมให้มันปกหน้าตลอด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยทีมก็เลยแบบเข้าใจเขาแล้วก็ช่วยเขาดูแลเคสตั้งแต่ตอนนั้นมาจนผ่านไป6 เดือนค่ะก็คือคนไข้หน้าเล็กมากหน้าแบบละมุนแล้วคนไข้ก็แบบเดินมาแล้วก็แบบมาจับมือทีมอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าคุณทีมคะขอบคุณมากที่แบบช่วยทีมแบบช่วยประสานกับคุณหมอให้ตอนนี้แบบหน้าหนูเป็นอย่างนี้แล้วหนูกล้าตัดผมสั้นหนูกล้าแบบมัดผมแล้วค่ะอะไรเงี้ยทีมก็แบบ
อืม
อ๋อดีใจด้วยนะคะแล้วคือตอนที่เขาเล่าอ่ะเขาน้ำตาคลอค่ะคุณหมอเคสนั้นทีมก็เลยแบบโอเคงั้นทีมยังอยากที่จะทำโรงพยาบาลเกาหลีก็เพราะเคสนี้เลย เป็นเคสแรกของทีมที่ทำให้แบบโอ๊ยรู้สึกแบบภูมิใจขนาดที่เราทำหน้าที่แค่ภาษานะแต่เราไม่ได้แบบไปลงมือผ่าแบบคุณหมออะแล้วคือคุณหมอต้องรู้สึกแบบภูมิใจขนาดไหนที่แบบได้ช่วยเหลือแบบนี้
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
ของคุณหมอคะมีเคสประทับใจไหมคะ
ของผมถ้าประทับใจ น่าจะมีเคสหนึ่งที่เขา คือจริงๆปัญหาหลักเขาไม่ใช่โครงหน้าเป็นหลักแต่ว่าเราเอามาผ่าตัดขากรรไกรด้วยเรื่องอาการปวด เขามีอาการปวดที่ข้อต่อขากรรไกรฮะแล้วก็เคสพวกนี้จะมีปัญหาเรื่องหน้าเบี้ยวตามมาทีนี้เรามาแก้ปัญหาทางในเรื่องขากรรไกรแล้วก็แก้เรื่องหน้าเบี้ยวพร้อมๆกันแล้วแบบจากที่เคยปวดหน้าหูใช้ชีวิตไม่ได้มา4
อืม
ปีพอหลังจากผ่าเสร็จเนี่ยเขาหายจากอาการปวดได้เลยก็รู้สึกว่ามันเหมือน miracle เหมือนกันเนอะที่เราแบบผ่าตัดลงมีดลงไปทำตามกระบวนการทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการคิดว่าน่าจะเป็นเคสนี้ครับที่รู้สึกประทับใจ
อืม อืมดีจังเลยค่ะเท่ากับว่าคุณหมอทำทั้งโครงหน้าแล้วก็ขากรรไกรคางยื่นคุณหมอทำได้หมดเลย
ใช่ครับแล้วก็ส่วนมากผมจะมองเรื่องฟังก์ชันเป็นหลักด้วยคือหลายคนจะชอบทำแบบเต็มที่ไปเลยนะว่าไอ้ปรับโครงหน้าไปเลยแต่บางทีเราต้องมองเรื่องการใช้ข้อต่อขากรรไกรซึ่งมันเป็นส่วนประกอบที่อาจจะแตะได้ยากหรืออะไรพวกนี้บางทีเราจะมองตรงนี้ร่วมด้วยทำให้สามารถผ่าตัดได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นได้ด้วยนะฮะหลายๆเคืสก็ข้อต่อขากรรไกรดีขึ้นจากการผ่าตัดโครงหน้าครับ
อืม อ ม แล้วค่ะทุกคนดังนั้นนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องโครงหน้าขากรรไกรคางยื่นหรืออะไรที่เกี่ยวกับโครงหน้านะคะมาที่ Masterpiece ได้เลยค่ะของเราคือมีทั้งโครงหน้าไทยโครงหน้าเกาหลีโครงหน้าต่างชาติยุโรปทำได้หมดเลยค่ะทุกคนแค่เดินเข้ามานะคะเราพร้อมต้อนรับนะคะ
ครับผม
ค่ะคุณหมอ
ก็วันนี้น่าจะได้ความรู้ไปพอสมควรนะครับแล้วก็ได้ทราบประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับประเทศเกาหลีนะครับที่เราสองคนเคยไปเรียนต่อกันมานะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับวันนี้ดีใจยิ่งแล้วนะครับที่ได้เกิดชมรมศิษย์เก่าเกาหลีขึ้นมานะครับโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะครับยังไงวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาติดตามกันใหม่ใน episode หน้านะครับเราบอกลากันแบบเกาหลีดีกว่าครับเดี๋ยวเราพูดภาษาเกาหลีบอกลากันนะครับอ่ะเริ่มเลยครับ
ได้ค่ะคุณหมอที่พูดแล้วคุณหมอแปลนะคะ
ได้เลยครับ
อ๋อ <laughs> 이제부터 양악이랑 윤곽턱, 사각턱 문제가 있으신 분들은 마스터피스 병원 오세요. 안녕. ค่ะคุณหมอ
โนบิตะชิซุกะ 안녕
คุณหมอคิดได้ไงเนี่ย
บอกไม่ชอบ
คุณหมอคิดได้ไง
ครับก็ฝากติดตามนะครับรายการ Talk กับหมอนะครับในทุกๆช่องทางนะครับที่ YouTube นะครับของโรงพยาบาล Masterpiece นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ติดตามรายการของโรงพยาบาลเราในทุกๆรายการนะครับแล้วอย่าลืมติดตามกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ